สวัสดีครับพบกับแอดแทนนะครับผมกับหวยออมสินงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ วันเดียวกันเลย กี่หวยเนี่ยหวยลาวหวยรัฐหวยออมสินนะครับผม ออมสินนะครับเด่น 17 ครับ ไปครับ 4068 ครับ 1 มานะครับ 17 นะครับ ตัวเดิม 14 10 16 18 7 มานะครับ 74 ครับ 70 76 78 หลักร้อยนะครับผม หลักร้อย 5 ครับ 517 514 510 516 518 574 570 576 578 นะครับ เน้นนะครับผม 70 78 นะครับ 10 18 570 นะหวยรัฐเหมือนกันเลย 578เอาหวยรัฐมาออกก่อนเลย 510 นะครับ 518 เป็นว่าสำหรับหวยออมสินงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ มีเลขชนกับหวยรัฐบาลคือ 570 เนาะ เด่นนะครับ เด่นเลยนี่น่าจะเป็น 1 นะครับ 1 10 18 นี่สำหรับหวยออมสินงวดนี้สวยอยู่นะ 18 ออกบ่อยนะครับออมสิน เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับหวยออมสินงวดนี้ครับ